อยากให้การนี่เป็นผู้บ่าวเก่าอยู่
น้องแพรว่าอยากให้กล้าเป็นผู้บ่าวเก่าครับ
เป็นเขา
ใส่สมมุติว่ากล้าเป็นผู้บ่าวเก่าบังดู
โอเคตอนนี้เด้อ
สมมุติเด้อสมมุติเด้อบ่แม่นของจริงเด้อ เอ้ย เอ้ยถามก่อนเมื่อยบ่
ธรรมดา
อ๋อ เพราะเราเคยเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เออ ตอนแรกเฮ็ดขนมตื่นเช้ามาลกกะ
ซิ้วเลยค่ะ ขุมตาคือมีแพนด้านะ
บ่ อกหักแฮงครับบ่ได้เว้าเรื่องหยังเลยครับถามหยังไปก็เวียนหาแต่คนเก่า
โอ้เศร้าแล้วค่ะ
เฮ้ยบ่เปิดใจให้คนใหม่แหน่บ่
เปิดอยู่
เฮ้ย เป็นไดชื่นใจบ่ กินน้ำกับลมผู้บ่าวอันใดชื่นใจกว่ากัน
เป็นน้ำ
แสดงว่าเครียดแฮงเด้นี่เนาะ
บ่ได้เครียด
ว่า
บ่สร้าง
บ่ได้เครียดบ่ได้ซัง
บ่คือเก่า <laughs> สติกออกหมดแล้ว
มักความท้าทายครับ มักผู้ชายบ่เป็นใจจักเทื่อ
แม่นมักคนที่เขาบ่มักเรา
หึ
มักคนที่เขาบ่มัก
บัดคนที่เขามักเด้เจ้าคือบ่มัก
บ่เฮาบ่มัก
ดึงอีกดึงอีก เออ สบายดี
สบายดี
น้องแพรโคนงามครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับหลังจากที่เราไปเลาะหันเลาะนี่มาเมื่อวานว่าสิข้ามน้ำข้ามบ่ได้ครับมื้อนี้ตื่นเช้ามามื้อใหม่ครับก็เลยเปลี่ยนใจครับน้องแพรชวนไปไสเกาะ
ไปนา
<laughs> ชวนไปนาเพิ่นว่าเพิ่นสิลกกาเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นสิลกกาโชว์ให้เบิ่ง อันนี้คือเปลี่ยนชุดแล้วบ่นี่
แม่น
บ่หั้นคือเห็นใส่กระโปรงคือเห็น
สุดพร้อมแต่คนนี่ยังบ่พร้อม
พร้อมแล้วล่ะหน้าบักงามหนึ่งปากบักแดงหนึ่ง น้องแพรครับยังน่ารักคือเก่าครับบ่ได้พ้อกันโดนโดนโดนเนาะบ่ได้พ้อกันเนาะตั้งแต่ถ่ายคลิปบ่ได้พ้อกันเลย
แม่น ตั้งแต่มื้อนั้น
วันไหน
เดือนก่อนบ่หรือว่า
เดือนก่อนเนาะ มากับบ่าวเก่าคือเก่าครับเลาะลบไปลบมาอยู่ ไปเฮาสิอาสามไปบ่
บ่
<laughs> เดี๋ยวเจ้าขี่กับบ่าวเก่าเด้อ
โอเค
อ้ายก็สิเอารถอ้ายไปคือกัน ขี่กับบ่าวเก่าไปครับเดี๋ยวก็เฮาไปเบิ่งครับเดี๋ยวน้องแพรพาไป ลกกาครับเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ทางไปนาเพิ่นจักนาเพิ่นอยู่ทางใดต้องให้เพิ่นขับ
<laughs>
<laughs> มารอบนี้คือสดใสขึ้นมาเป็นจั่งใดวะคือแบบหุ่นดีหน้าตาแบบคือจั่งนั้นเนี่ย
โอ๊ย
หึ
โสด
เอ้ยเว้าแล้วโสดอกหักตินี่
แม่น
มาว่าหั้นยังบ่โสดบัดนี้มาโสดแล้วแท้นี่วะ
แท้ความจริง
ผู้ใดบ้านใดผู้บ่าวบ้านใดคือใจร้ายแท้
บ่อยากบอก ขอบ่เอ่ยบ้านได้บ่
ก็เบยบ้านได้แต่ว่ารู้สึกว่าเขาใจร้ายอยู่บ่กับเจ้าของ
แม่น
บ่แสดงว่าฮักเขาแฮง เอ้ย คันมันได้เบิ่งก็เบิ่งเอาเด้อครับน้องแพรตอนนี้ก็ยังฮักอยู่แม่นบ่
บ่
เอ้ยบ่แล้วซั่นไปโอเคพอได้
<laughs> เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวนี้ฮะ
ฮะสั่งแล้ว
นี่สั่ง
เอ้ยพอได้ยิ้มพอได้หัวเอาว่ากันไปถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต
<laughs>
<laughs> เอาไว้เป็นบทเรียนต่อไป
แม่สุดๆประสบการณ์ แม่น
หาใหม่บึดดอกผู้ชาย
แม่นเอารอก่อนมัน
ฟู้ยเขียนให้เขาคัก <laughs> ไปโอเคตามนั่นแหละว่ากันไปครับพอได้ยิ้มในหัวครับ มาแล้วครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับน้องแพรมาลกกาครับ อุ้ย มื่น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 ขี้ตม มื่นขี้ตมมื่นขี้ตม เสียดายรถไถบ่อยู่ กำลังลกกากันอยู่ครับลกกาเพื่อที่จะลงไร่ลงนาเพื่อจะดำนาต่อไปครับตอนนี้ก็คนอาจจะขาดไถขาดไปบางส่วนแล้วสำหรับภูเขาที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็เป็นภูเขาที่ตั้งอยู่เมืองไซบัวทองแขวงคำม่วนสปป.ลาวเลยครับจะเป็น ถ้ำมีถ้ำพร้อมแล้วก็น้ำจะลอด ใต้ถ้ำลงไปเข้าสู่พุ่นละครับถ้ำป่ากล้วยดง
ที่ตมติดหน้าเบิด
อายันเจ้าเมื่อยเอาน้ำมาส่ง
อ๋อจะกลับมาให้ยึดกระตุกนี่เลยเนาะ
เฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้องแพรลกกาครับกาเพิ่นแบบงามเลย
งามคน
<laughs> แบบงามแบบงามกาเพิ่น บรรยากาศก็ดีครับ
แม่
ป๊อดอันนั้นก็แม่นที่มัดอยู่ฮะ แสดงว่ามาลกแต่เช้าเลย ป๊อดคือดุคือมันแท้วะ <laughs> ขนาดมาลกแต่เช้าปากก็ยังแดงหน้าก็ยังบ่เหยอเนาะ คือ <laughs> ยังน่ารักคือเก่าครับบ่ได้พ้อเพิ่นโดนโดนละจักเดือนแล้วก็ว่าประมาณ
ประมาณ2-3 เดือน
2 เดือนเนาะ
แม่
2 เดือนน่าจะได้ บรรยากาศดีนะครับอากาศแบบดีเลยคันมาตอนเช้าๆหรือว่าตอนแลงๆนี่จะดีมากเลยครับตอนเช้าๆเนี่ยจะมีหมอกครับหมอกมันจะขึ้นตามเขาตัวนี้ครับ
ร้อยเหงา
มันจะขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนหมอกมันจะ ความกดอากาศมันจะเฮ็ดให้หมอกขึ้นนะครับ ระหว่างบ้งกับอ้ายเจ้าสิย้านหยัง
เอายานบง
ยันบง
<laughs> ยานเจ้า
<laughs> ย้านหยังระหว่างอ้ายกับสั่นเจ้ามาลกต่อ <laughs> ต้องใส่คู่เอาเลยครับนี่
ยานเจ้า ไป
<laughs> พอได้ยิ้มพอได้ยิ้มครับ
หาทางเมืองทันเนาะ สิว่าสุดบงกระดึบกระดึบอยู่
เฮ็ดเวียกบ่เป็นตาเมื่อยเนาะวิวงามเนาะ
แม่น
อีหลี
อาหารป่า
บ้านเราเคยเห็นแต่ ต้นไม้แห้งๆแล้วบ้านเรา
เนาะตอนนี้แบบงามเลยอะ
อันนี้วิวงาม วิวภูเขา แต่พี่น้องแกลกขึ้นมากะใช้ได้ดอกสองสามต้นนะ
ตายบ้าบ้า
บ่ต้องลกหลายก็ได้น้องหล่าเอ้ยมันสิตายของเพิ่น <laughs> ยามเพิ่นไปดำ <laughs> ลกกาครับ เมื่อยอยู่บ่
สุด
คันเมื่อยก็เซาเด้อ
ไป
สดชื่นเป็นว่า
จะมาลบแทนเฮา
สิพาไปหาบักหอย
ป้าชิโต
หาจับหอย
ยังให้การนี่เป็นผู้บ่าวเก่าอยู่ สิเตะคักเลย
อีหยังเกาะ
ยังให้กาเป็นผู้บ่าวเก่า
น้องแพรว่าอยากให้กล้าเป็นผู้บ่าวเก่าครับ
ติกะคักเบิ่งว่า
เป็นเก่า
ไสสมมุติว่ากล้าเป็นผู้บ่าวเก่าเบิ่งดู
โอเคแบบนี้เลย
สมมุติเด้อสมมุติเด้อบ่แม่นของจริงเด้อ เอ้ย เอ้ยโอ้ เอ้ย เอ้ยเอ้ย โหดดีครับ ขาใหญ่ๆครับเตะตัวเดียวกระดูกหักเบิด กระดูกข้างหักเบิด
บ่ไหน
เบิ่งตะกร้าเบิ่งตะกร้าเพิ่นลกครับจักสิดำได้หรือบ่ดำบ่ได้บุนี่ เอ้ย
เป็นยังสิจำบ่ได้
ดำได้อยู่บางต้นฮะ
แม่นอยู่บ่ มันโซ่เบิดเด้อฮะเจ้าเตะมันหั่นน่ะมันหักเบิดอะ
บ่บาปกาเฮา
ถามอีหลีอ้ายยังแบบว่าย้านเจ้าเว้าเล่นเดะเจ้าโสดเจ้าอกหักอีหลีบ่
โอ้ฮาอีหลี ยังบ่ฮอดที่ซ้ำ
ยังบ่ฮอดอาทิตย์เลย พอปานกันฮะ มื้อว่างมานี่เอง เฮ้อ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  ถือกาแล้ววะข้างหนึ่งถือกาแล้ววะ
เอาไว้เดี๋ยวพาลบไมค์ก่อน
เอาละ จริงจังขนาดครับน้องแพรครับ เพิ่นดุเพิ่นมันเลยครับยามมื้อเช้าเพิ่นสิเฮ็ดขนมไปขายครับ สายๆมาเพิ่นก็จะมาลกกาครับตอนแรกก็ไปเฮ็ดขนมเตรียมแป้งเตรียมหยังตื่นเช้ามาเฮ็ดขนมขายสายมาก็ลกกาวนอยู่นี่แหละครับช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงฤดู ทำนาครับช่วงฤดูทำนา จักหน่อยก็ดำดำแล้วก็เกี่ยวเนาะน้องแพรเนาะ
แม่นแม่น
เกี่ยวจ้างเอาเด้อมันจั่งบ่เมื่อย โอ้ยเบิ่งหน้าติดขี้ตมเบิดล่ะ ลกกาจั่งใดให้หน้าขาว
บ่ฮู้เอาขี้ตมทาหน้า
ฮะ
เอาขี้ตมทาหน้า
ยังน่ารักคือเก่าครับน้องแพรครับ เปลี่ยนหม้องแล้วครับบัดนี้
เอาแบบนี้เนาะ
สุดยอดบรรยากาศเลยครับวิวงามๆครับ
แค่ว่าบ่ถึก
ยกสูงๆเออ
ถึกคือเก่า
เบิดมื้อนี่ลกได้จักมัดน้องแพร
สองมัด
สองมัด พอดีมัดละ50เนาะ
แม่นแม่นแม่น จ้างเฮานี่คุ้มแน่นอนจ้างเฮา
<laughs> คุ้ม หม้องใด
คุ้มทุกบาทเลย
วิวงามแฮงเลยครับบักหอยบักกุ้งหอยปูปลานี่ไต่งุ่มๆเลยครับเดี๋ยวผมมีโอกาสผมสิถ่ายให้เบิ่งครับว่าตอนเพิ่นขาดใหม่ๆนี่โอ้เต็มเลยทั้งบัก
โอ้
บักกะปูกับบักหอย
เออสิได้ถ่าย <laughs> มันก็สิได้ถ่ายอยู่บ่นาน
ฮะถ่ายอยู่บ่
เออ
เดี๋ยวขาดอยู่บ่สิเอาตัดติดลงมาขาดให้เอาอะ
อืม เอา โอ้ยพี่จะโดนบ่ได้จักเทื่อ
บ่ได้
พี่ให้คนสอนจะโดน
นี่เป็นไงน้องหล่าป๊อดมาแป๊บเดียว1มัด2มัด3มัด4มัด5มัด6มัด7มัด8มัดข้างหลังอีกเต็มเลย อ๋อมาแรงเดียวคำเดียว ไวแฮง ดุเด้ครับเนี่ยสาวลาวนี่เพิ่นดุเด้ครับเพิ่นจะมีเวียกประจำของเพิ่นก็คือการขายขนม
ขายขนมตลาด
ขายขนมตลาดยามมื้อเช้าบ่น้องแพร แม่นบ่ คือต้องตื่นมาเฮ็ดแต่ดึกกันบ่
3 โมง
โอ้ตี 3เลย ตื่นมาเฮ็ดแล้วก็ไปส่ง
แม่นค่ะ
ส่งเสร็จปุ๊บก็กลับมาพักผ่อน ตอนแลงก็เฮ็ดอีกบ่
แม่น
ตื่นตี 3อีกคือเก่า
แม่นแล้ว
นี่แหละครับ ลูกไห้หิวนมคือบ่เอาลูกกินนม ฮะ
พูดแห่งเบิ่งทรงคือมีลูกแล้วเกิน9ที่ทำบาท
<laughs> หยอกเพิ่นเด้อครับหยอกเพิ่นพอดีมี เด็กน้อยเพิ่นมาพอดี ก็เลยอุ้มมาหยอกเพิ่นพอดีไห้ซ้ำจักสิบุญจักสิบาป ไปถามก่อนเมื่อยบ่
ธรรมดา
อ๋อ
ย่านสาเพได้เมื่อกี้นี่ให้
เพราะเราเคยเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เออ ตอนแรกเฮ็ดขนมตื่นเช้ามาลกกา
ซิวเลยค่ะ
อืม
ขุมตาคือมีแพนด้าเนี่ย
บ่
นอนก็12 โมงอะ
ป๊าดนอนดึกอีก ตื่นก็3โมงอีกเฮ็ดหยังคือนอน12โมง
ไม่ได้ยังเฮ็ดขนมอาบน้ำ
แหม ลมผู้บ่าว
บินโทรศัพท์มันนอนบ่หลับ
เด้ บ่เครียดหลาย
บ่ได้เครียดบ่ได้สั่ง
หือ
บ่เครียดบ่สั่ง แต่อย่ามาให้เห็นนะ
เบ้ย อกหักแฮงครับบ่ได้เว้าเรื่องหยังเลยครับถามหยังไปก็เวียนหาแต่คนเก่า
โอ้เศร้าแล้ว
เฮ้ยบ่เปิดใจให้คนใหม่แหน่บ่
เปิดอยู่
เฮ้ย เปิดอีหลีนี่
แม่น
ทางหลัง ทางหลังยังว่าง
บ่ ผู้บ่าวผู้เล็ก
<laughs> อิหยังเกาะเว้าหยังเกาะ
บ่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 
ฮะ
เขาไม่ได้ว่าอย่างนะ
<laughs> น่ารักนะครับน้องยังน่ารักคือเก่าครับน้องแพรครับ น้องแพรสาวไซบัวทองครับผู้ใดที่เคยเห็นกับคลิปเก่าๆก่อนหน้านี้ครับไปถ่ายเฮาพ้อกันอยู่ ทีแรกเลยพ้อกันอยู่
อยู่ทำนังเหรอ
ถ้ำนางรอดโพนโพนโพนทางหลังทางหลัง
เนาะอันนี้เนาะ
แม่นตอนนี้แหละมันเพราะมันเป็นภูตัวนี้แหละมันสิสอดลงไปเนาะ
แม่น
เป็นถ้ำพอดี
ก็บ่ฮู้
ตอนนี้ก็ช่วงฤดูน้ำหลากก็คนไปเที่ยวบ่ได้เนาะ น้ำเต็ม
แม่น ไปอยู่บางมือฮ้อน
ถ้าน้ำรถไปบ่ได้
อ๋อมีคนไปเหรอ
แม่นไปได้
อ๋อไปได้อยู่ จนกว่าน้ำมันสินั่นเนาะ
แม่น
จักหน่อยหน้าฝนหลากๆพุ่นเนาะ
แม่นแล้ว
เป็นใดอ้ายมีบ่าวไทยมาให้พิจารณาอีกรอบ
ขอบ่าวลาวซะ เฮาลมบ่าวไทยบ่ฮู้เรื่อง
แท้นี่วะ
ฟังบ่รู้เรื่อง
แท้
บ่าวลาวบ้านใดบอกก่อนเกินๆดูสโคปมาไกลๆดู
บ่าวลาวฮะ
เออ
บ่มีบ้านใดลมได้เบิด
นี่
ลมได้เบิดบ่ติ
สุดยอดอีหลีแสดงว่าบ่าวเก้านี่เบิดสิทธิ์ดินี่
หืม
บ่าวไทยนี่เบิดสิทธิ์ดินี่
บ่ได้ตัดสิทธิ์นะ
แน่
น้องบอกบ่ได้ตัดสิ
เอาเด้อวันนี้เอาเด้อเดี๋ยวไปยืนไกลๆมึงดูไปยืนไกลมึงดู
เอาแล้ว
ไปยืนไกลมึงดู เอามาอย่ามายืนไกลมึงดูเออว่ะเริ่มคือแล้วว่ะเพิ่น
พอ
บ่อยากร่วมบ่าวไทยแต่ว่าบ่ได้ตัดสิทธิ์แม่นบ่
แม่นแม่น
เอ้ยแสดงว่าเขายังมีสิทธิ์อยู่
แม่น
สิทธิ์น้อยสิทธิ์หลายนี่อีกว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแม่นบ่เฮ้ย
แม่น ลมถึกกันไปกันรอด
เย้ย อยากได้สิทธิ์หลายก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแม่นบ่ ขึ้นอยู่กับไม่ขึ้นอยู่กับเจ้าหรือกับเขา
บ่ ขึ้นกับเขา กับเขา
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวเฮาหาสีโลกกาครับผม
เฮ้ย เฮ้ย บ่าวเก้าครับ มาแล้วครับโลกกาแล้วเพิ่นก็จะหิ้วกาไปไว้ครับ หิ้วไว้ทั้งหลังพี่เหรอวะ
มารีวิวมันรีวิวกลางหน้าเนาะ
วะอ๋อ
เอารถไถไปให้อายได้ละเด้อ
ไปได้ชื่นใจบ่ กินน้ำกับลมผู้บ่าวอันใดชื่นใจกว่ากัน
คืองาม
แสดงว่าเครียดแห้งได้นี่เนาะ
บ่ได้เครียด
ว่า
บ่สั่ง
บ่ได้เครียดบ่ได้สร้าง
บ่คือเก่า
รักขนาดเว้ย บ่ได้เห็นกันโดนว่ะมารอบนี้แบบโอ้เป็นสาวเลยอะมารอบนี้หุ่นก็ดีขึ้น เสียดายแต่ อกหักเนาะคันบ่อกหักนี่สดชื่นกว่านี้เนาะ
หนาวกว่านี้
บ่
นั่งลงไป
เพิ่นย้านน้องเมื่อยครับว่าเพิ่นมาถามกันเมื่อยอยู่บ่เพิ่นว่า
ครับผม เจ็ดเหนื่อยพร้อมเนี่ย
บ่ คุยกันว่าแนวใดว่าหั่นนี่
เมื่อยบ่
<laughs>
เมื่อยมันว่า
เพิ่นถามว่าแนวใดน้องแพร
เมื่อย
อ๋อเพิ่นถามว่าเมื่อยบ่ซั่นบ่ เป็นห่วงเลยเนาะแป๊บเดียวนึงเนาะ สู้ก็ได้ ยังพอมีสิทธิ์อยู่แม่นบ่
น้อยเอ้ย
<laughs> เฮ็ดหน้าตา น่ารักขนาดครับ คนโสดต่อคนโสดมาพ้อกัน
ครับผม
ครับผม บ่าวกาวครับอ้ายกาวทราเวลครับเขาไปเบิ่งเพิ่นได้ครับช่องเพิ่นครับเพิ่นก็ เฮ็ดคอนเทนต์กับน้องแพรคือกันจักเพิ่นไปเฮ็ดคอนเทนต์หยังก็ดอกสองคนอยู่เรือน <laughs> ไปติดตามช่องเพิ่นเบิ่งได้ครับ
ไปกินมักยม
กินบักยมบ่
กินมักยม
คอนเทนต์กินบักยมอีกบ่เอิ้นเฮาอีก มะม่วงก็เบิดแล้วเนาะ
สติ๊กออกเบิดแล้ว
เป็นไงล่ะเมื่อยอยู่บ่
บ่
ได้จักมัดแล้ว อู้แม่นเบิดเลย
แม่น
กระดอกกระเดี่ยดุมันแฮงน้องแพรครับ คนยังดุแท้
อีต้มบ่ได้ติดหน้าติ
<laughs> บ่ติดได้อยู่ ซองมือดิ ติดหน่อยเดียวติดหน่อยเดียวงามคือเก่าน่ารักคือเก่า ดุให้เนาะเจ้าเนาะ ตอนดึกก็เฮ็ดเวียกตอนเช้าก็เฮ็ดเวียกตอนสวยก็มาลกกา
แต่ผู้บ่าวว่าสิเฮ็ดแต่ผู้บ่าวว่าบ่ได้เฮ็ดเวียก
บ่ ผู้บ่าวว่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดเวียก
แม่นเพราะเขาบ่รู้
อ๋อที่เขาเห็นหน้าเราเขาคิดว่าเจ้าไปเลาะไปเล่นไปนั่นไปนี่ซื่อเนาะ
เขาว่า แม่น
เขาบ่รู้เขาบ่เห็นตอนเราเฮ็ดเนาะเห็นแต่ตอนเรา
เอ้าเวลาเขาโทรมาแล้วเรานอนอยู่
อ่า มีแต่ยามนอนเขาโทรมา
ฟอดเล็บ
เล็บดำครับ
มันลกน้ำน้องแพ้พี่นะ
มอมแมม
มัดเป็นบ่มัดกาเป็นบ่
มัดกาบ่เป็น
บ่โอ้ปกติแล้วคันเกิดลกแล้วเราดำเราจ้างบ่หรือว่าเราลกดำเอง
เฮ็ดเองทุกอย่าง
เฮ็ดเองดำเป็นบ่ ป๊าดสุดยอดอีหลีครับดำนาก็เป็นครับ เก่งแรงเลยครับสาวลาวนี่ก็สามารถที่จะนึ่งข้าวได้เฮ็ดกับข้าวได้มื้อนั้นเอ้ยจำได้อยู่เจ้าเฮ็ดตำแบบแซ่บๆตำเจ้าเพิ่นตำแซ่บเลยครับ
สิกินอยู่บ่มื้อนี้
มื้อนั้นตำบักหยังวะตำบักถั่วเนาะ
ตำบักหุ่ง
เฮ้ยตำบักหุ่ง
เอ้ยบ่แม่นตำบักแตง
ตำบักแตงมื้อนั้นน่ะตำบักแตง
<laughs>
ตำแซ่บๆเลยครับตำคือร้านขายเครื่องเลยตำคือร้านเขาขายแหละ รสชาติครับแบบแซ่บครับสามารถที่จะแบบว่าถ้ามีลูกมีเต้ามีผัวก็สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้เลย เฮ็ดกินได้เลยบ่ต้องยากว่าติ
แม่น
เอ้ยบ่ได้
แม่
เอาเด้อเอาไม้ออก มันตายอยู่นี่
น้องแพรสิพาอ้ายไปไสบัดนี้ ติด
สิพาขับรถไถคอยาว
โอ้พาขับรถไถคาดนาบ่
แม่น
สิไปคาดนาครับน้องแพร เพิ่นลกกาแล้วเพิ่นสิพาไปคาดนาครับติดแล้วบ่รถไถติดเองบ่
เอาแต่ละมาแกงก่อน
เอา
เทือกค้างเมื่อไหร่จังรู้สึก
ทางย้ายจากรู้สึก
ได้เปลี่ยนค้างอย่าง
เดี๋ยวสิสอนน้องแพร ติดรถไถครับเพราะว่าปกติก็มีแต่พ่อมีแต่อ้ายเพิ่นเป็นคนติดให้ครับบัดนี้ก็เลย สิติดให้เพิ่นสิสอนเพิ่นบัดหาเพิ่นอยู่ผู้เดียวจังซี้นะเวลาผู้บ่าวบ่มาเวลาพ่อแม่บ่มาเวลาอ้ายบ่มาจังซี้ก็สิได้เฮ็ดได้นะบ่กล้าเว้ย
เอาเฮ็ดจัดการ
ครับนี่เขาต้องเอานี่ขึ้นเด้อ
โอเค
เสร็จแล้วเขาเร่งเครื่องเลยบ่เขาเร่งเครื่องก่อนใส่เกียร์ว่างใส่เกียร์ว่างให้เบิดแล้วก็เอานี่ขึ้นแล้วก็หมุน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 จังซี้
อืม โอเค
จังซี่เด้อ มันก็สิแบบว่าบ่ค่อยถนัดปานใดเพราะว่าเฮาบ่เคยแม่นบ่
แล้วปะลงบ่เอาขึ้นแล้วปะลงบ่
ปลาลงปล่อยมันก็สิปล่อยแบบพร้อมๆกัน
เล้งเล้ง
ต้องติดแล้ววะ
เล้งหลายๆแล้วเอาขึ้นนี่
เอ๊ะ
เอาไปนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยเกือบ อุ้ยแต่ว่ามันดีดขึ้นได้จนต้องดึงออกเลย
อืม
มันดีดขึ้นได้มั้ย
เอาแน่
อืม
พาเขามาเฮ็ดหยัง
โอ้ย ดู
ขึ้นยากซะ
นี่แหละกว่าสิเฮ็ดนาแล้วแต่ละปีก็มีปัญหาหลายอย่างครับเช่นนี่ที่เห็นเนี่ยครับรถไถบ่อยากติดครับคันรถไถ
สร้างย้อนรถไถ
บ่ติดนี่คือบ่ได้กินข้าวเลยได้
ไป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  เอามา
เศร้าๆเถอะไอ้วะ
บ่ได้นี่ค่ะบ่ไปใส่
มันสิยุบเอาหัวไปยุบเอาหัวไปนำ
มือจะเป็นแบบนี้แล้วนะ
เบิ่งแล้วคือสิบ่ได้กินดอกครับอีหลี
ไป
ข้าวปีนี้คันได้กินก็คือสิงามแฮงอะนะ เนาะ
บ่ได้แล้วสิบ่ไปใส่นะ
บ่ได้พอพอพอ
โอ้
พอพอพอเศร้าเศร้าเศร้าเดี๋ยวไอ้โทรบอก
นะจะมาติดไปเนี่ย
สตาร์ทบ่ติดนะ
เขาเจ้ามาติดให้
เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้บ่มีไผอยู่ครับอายเอื้อยน้องเพิ่นก็บ่อยู่ครับ เดี๋ยวเวลาเจ้าสิเลี้ยว ซ้ายเจ้ากำซ้ายเวลาสิเลี้ยวขวากำขวาเจ้าต้องกำมันนิดนึงเอา เออปล่อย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 เลยปล่อยเลยปล่อยแห้งเลย เป็นแล้วเป็นแล้ว นี่สาวลาวเก่งขนาดเลยสุดยอดดี โอ้ย
ให้นี่บ่ให้ได้
แน่วะหัวซับเลย รับที่ทางเด้อ โอ้โอ้ได้เว้ย โอ้เป็นเลยการเป็น
ว่างหัว
ดูชีวิตดีขนาดเนาะ
อู้คักขนาด
สุดยอดเลยครับน้องแพรครับ
สมกับเพิ่นจะเฮ็ดนา
เก่งแฮงครับ
จำมัน
กำเลยกำเลย
เลี้ยว เอออีกจำอีก แม่นบ่
เอ็ดคือจะได้
ขึ้นนาแล้วบัดนี้
เป็นตลอดที่บอกล่ะเอ้ย บ่ไหวก็อายก็ได้เด้อ บักลาเอ้ย น้องแพร อ้ายว่า เจ้าเฮ็ดนาได้อยู่ดอกแต่ว่าเจ้าเฮ็ดใจได้หรือยัง
เฮ็ดได้แล้วเฮ็ดนาแล้วบัดนี้
เออสิตั้งใจเฮ็ดนาแม่นบ่
เฮ็ดนากินข้าว
ถ้าเฮ็ดใจนี่คือกินหญ้า
หญ้าก็สิบ่มีกินแล้วหญ้ายังบ่กิน
แสด
หญ้าเบิดบ่
งว่ากินดุ
กินฮอดเฟือง
<laughs> ซุมื้อทันสมัยได้มีเฟืองอัดก้อนได้เคยกินแล้วบ่ ถ้าอยากกินเฟืองอัดก้อนพี่ได้ <laughs> เบ้าเก่า
ครับ
เอวพูดนะ
เบิ่งเด้อในมือเด้อ
ด่านเบิดมื้อแลงเจ็บคิงแท้มื้อแลงนอนหลับฝันดีแท้
ฝ่ายโอ้ยนอนแต่ เว้นอะไรหา
นั่งคันแท้ล่ะครับบัดนี้น้องแพรว่ามักความท้าทายครับ มักผู้ชายบ่เป็นใจจักเทื่อ
แม่นมักคนที่เขาบ่มักเรา
หึ
มักคนที่เขาบ่มัก
บัดคนที่เขามักเด้เจ้าคือบ่มัก
บ่เฮาบ่มัก
แหน่คนทางหลังอ้ายนี่เด้ยังมีสิทธิ์อยู่บ่
บ่ตัดสิทธิ์อะ
ฮะ
บ่ตัดสิทธิ์
บ่ตัดสิทธิ์ ยังมีความหวังเด้นี่บ่าวไทยคนนี้ว่ะ ใส่เบิ่งดูเบิ่งหน้าบ่าวไทยดู มาทางพี่ดู <laughs> บ่าวไทยอยู่ทางหลังครับยิ้มบุยๆครับ
เขินอยู่เขินอยู่เขินผู้สาว
ไอ้ก่าวทาเวลครับเขินผู้สาวครับน้องแพรน่ารักคือเก่าครับตอนนี้เพิ่นก็แบบ ดุมันนะครับน้องแพรครับแบบยามมื้อแลงก็เฮ็ดขนมอย่างที่บอกครับเฮ็ดขนมซอยแม่แล้วก็ไปส่งครับยามสวยมาก็มาลกกาครับ
แบบนี้หาเลี้ยงผมได้
ดุแฮง
โอเคจัดไป
<laughs> จัดไปว่าซั่นเจ้าเอ้ยเจ้า
ไหวได้ไหมอ้า
วาสนาได้สาวลาวนี่สาวลาวดุคนก็
อืม
เออแม่นอยู่
อืม ดุอีหลีได้ยอมรับเลยสาวลาวดุทุกคนเลยครับแบบมันดุแฮงเลยครับเห็นบ่เท่าเดียวที่เห็นนี่ก็คือผมถ่ายคลิปซื่อๆเด้อครับถ้าผมบ่ถ่ายคลิปเพิ่นก็เฮ็ดจริงจังเลยครับเฮ็ดอีหลีอีหลอแหละแต่ว่าก็มื้อนี้ก็มีโอกาสดีได้มาร่วมงานกับน้องอีกรอบหนึ่งครับก็ได้พักถือว่าได้พักผ่อนไปนำตัวเนาะ
แม่น
คันแม่นเฮ็ดอีหลีนี่ก็เมื่อยกว่านี้เนาะ
แม่นแน่นอนเลย
<laughs> แต่ว่าเราสิจมในก้นอยู่ดอกกูบ่ได้เวียกเลยเราสิว่า <laughs> อ่ะ อีกลองนึงอีกน้อยนึงน้อยนึง ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆดึงเด้อดึงเด้อเด้อ เออ ดึงอีกดึงอีก เออย่านเข่าหัวเด้นะ
ออกไปซะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เข่าหัวได้เบรกเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยกูเสียวเว้ย โอ้ยกูเสียวเลย โอ้ย เออเป็นละเว้ยเป็นละเว้ยเป็นละเว้ย ได้การครับสาวลาวคนนี้ดุขนาดครับ อายันเจ้าเมื่อยของละ เป็นไง หน้าแดงเลยครับตั้งแต่มากกะแดงแล้วแต่ตอนนี้แดงแห้งกว่าเก่าแต่ว่าซบจืดครับ <laughs> ไปนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์พอได้ยิ้มพอได้หัวครับพอได้ยิ้มพอได้หัวกับมาเฮ็ดหน้าซอยน้องแพรครับมาลกกา มาขาดหน้าเนาะขับรถไถเนาะ
แม่น
ปกติน้องแพรเพิ่นก็บ่ค่อยได้มาหรอกครับเพราะว่าแม่เพิ่นปลุกแล้วบ่ตื่นครับแม่เอาไม้สุห้องตึงๆๆก็ยังบ่อยากตื่นเลย หยอกเล่นครับเพิ่นก็มาซุมื้อของเพิ่นนั่นแหละแบบว่าก็คือตอนแรกเพิ่นก็มีเวียกเฮ็ดขนมเนาะสวยมากก็มาลกกามาขาดหน้าจังซี่แหละครับพอดีมีโอกาสก็เลยมาเล่นกับเพิ่นซื่อๆครับก็ขอบอกขอบใจน้องแพรขอบอกขอบใจ
แม่น
FC ขอบอกขอบใจ บ่าวเก้า แล้วก็หลายๆคนที่รับชมครับ ไป ล่ำลา
บ๊ายบาย
เมื่อยบ่มีแนวเว้า ไปขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ เมื่อยคือกัน